ก็ต้องถือว่าต้องอัดใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆจะต้องแจ้งตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วนะ เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่งเมื่อวานนะฮะก็ต้องไปเบิ่งกันก่อนเลยนะครับว่าข่าวแรกที่มาแบบฉับไวแล้วก็ไวว่องเนี่ยก็ต้องเป็นของข่าวการมาของอีเวนต์อังกฤษนะครับที่ทาง Official นั้นได้แจ้งเราแล้วนะครับว่ามาแน่ ซึ่งก็เปิดประเดิมครับ เปิดประเดิมมาด้วยข่าวการมาที่แบบน่าตกใจแล้วก็น่าสะพรึงขวัญให้กับชาวไอรอนบัตต้องบอกก่อนเลยว่าชาวไอรอนบัตเนี่ยก็คงจะต้องแบบร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้อมหาราชฉันอยู่ไหน ทำไม phase simulation ของฉันมันยังไม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการคาดการณ์กันก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องที่ว่า Azur lane นั้นลัด patch ลัดนู่นลัดนี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการลัดคิวของการมาของเรือนะครับ ก็มีให้เห็นกันถมเถ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นอีเวนต์ของ อ่าบัลติมอร์นะครับ หรือจะเป็นอลาบามานั่นแหละนะครับ ที่โดนฟอร์มินาเบิลนั้นแซงไป นะฮะ เพราะว่าถ้าเรียงไทม์ไลน์แล้ว อ่าฟอร์มินาเบิลเนี่ยต้องมาทีหลังอลาบามานะครับ แต่ว่า รอบ รอบนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าทาง Azur lane นั้นเนี่ยก็ได้ทำการลัด patch นะครับลัดคิวให้แม่นางฟอร์ฟอร์มินาเบิลนะครับมาแทนนะฮะแล้วก็นับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นฟอร์มินาเบิลเนี่ยก็ได้เข้า rerun ถาวรก่อนเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็น patch ของอลาบามานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ ถ้าจะโดนลัดคิวก็คงจะไม่แปลกใจอะไรนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของอีเวนต์อังกฤษเนี่ยที่เขาบอกนะครับเขาไม่ได้บอกว่าอาจจะมาตอนไหนแต่เขาบอกมันว่ามาเร็วๆนี้นะครับการันตีความมาแน่ ที่ผมคิดๆกันไว้แล้วก็พูดคุยกันในไลน์นะครับผมก็จะมีการวางแผนนะครับว่า น่าจะมากันในวันที่ยี่สิบหกนี้แหละนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะ คือช่วงนี้เนี่ยมันใกล้แล้วนะครับมันใกล้เกี่ยวกับ ครบรอบห้าปีของทางเซิร์ฟจีนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนเลยว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยก็คือหมดหนึ่งอาทิตย์ตรงที่เราได้พักใช่ไหมแต่ที่คุณชินาโนะเข้าไปอ่านมาเจอเนี่ย ก็คือเป็น patch ของทาง ญี่ปุ่นนะครับที่เขาบอกว่าอัปเดตครั้งต่อไปจะเป็นวันที่ยี่สิบหก อันนั้นคือของญี่ปุ่นนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทาง อี เอ็น ซึ่ง อี เอ็น เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันแล้วกันเนาะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับผมอ่ะตามนั้น ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็น อ่าในเชิงของวันที่ยี่สิบหกเลยเนี่ยอันนี้ก็โปเชมากเลยเพราะว่าในวันที่สิบเก้า นะครับก็จะมีแพท ที่เป็นเรียกว่าเตรียม อี เอ็กซ์ พี นะครับเตรียมเก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้เหล่าลูกเรือนะครับแล้วก็จะมี อ่าช่วงประกาศ ช่วงมีไลฟ์ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้แต่คืออีเวนต์ใหม่มันเพิ่งมีไปไง get ไหม ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตู้ที่แบบว่า ช่วงตู้เข้าถาวรเนี่ยมันเป็นตู้เก็บให้เราแล้วนะครับ ก็เขาก็ถือว่าจะเว้นระยะห่างสักสอง สองเว้นก็คือสองอาทิตย์ คิดว่าปรับตัวทันไหมถ้าคิดว่าปรับตัวทันก็ก็สู้แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ยู อาร์ หรือเปล่าเนาะก็ลองค่อยๆลองมาติดตามกันเบิ่งนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยไอ้ไก่ก็มีเรื่องมาพูดประมาณเท่านี้นะครับก็ขอให้ฝันดีกันทุกคนนะฮะใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเฟซิมูของน้องเดรกนะครับผมก็พูดกันได้นะครับเต็มที่นะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าขวางกั้นนะครับใต้คอมเมนต์จัดกันเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข่าวอะไรที่แบบว่าคืบหน้านะครับ เดี๋ยวพี่แอดเนี่ยก็จะนำมาเสนอให้นะครับผมทันทีเลยนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับสวัสดีครับ